สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ
แผ่นดินไหวกลางดึก ขนาด 4 ริกเตอร์เขย่าสังขละบุรี และกาญจนบุรี เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ช่วงเวลาตี 3:07 นาทีได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 4.0 ริกเตอร์ขึ้น โดยศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ที่ความลึก 6 กิโลเมตร ผลกระทบรู้สึกสั่นไหวบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สาเหตุเกิดจากการเลื่อนตัวของกลุ่มรอยเลื่อนเจดีย์ 3 องค์ โดยเบื้องต้นนะครับยังไม่มีรายงานความเสียหาย แต่อย่างไรก็ตามนะครับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งกำลังหลับนอนอยู่ในที่พักอาศัยหลายราย ต้องตกใจตื่นขึ้นมาเพราะแรงสั่นสะเทือน โดยหลังจากเกิดเหตุนะครับมีการโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ต่างๆ ให้คนรู้จักได้รับทราบและเตรียมตัวระมัดระวังมากขึ้น แบนตลอดชีวิต ผู้ตัดสินแสดงพฤติกรรมเหยียดผิว จากกรณีดราม่านะครับผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม เหยียดสีผิวนักเตะลูกครึ่งกาหน้าของทีมปราจีนบุรีซิตี้ ล่าสุดนะครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้พิจารณาบทลงโทษตามระเบียบข้อบังคับ ว่าด้วยจรรยาสำหรับนักกีฬาอาชีพ และบุคลากรกีฬาอาชีพในความดูแลของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์แล้ว โดยการห้ามนายสมศักดิ์ภูสมนึก ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่จัดการแข่งขันฟุตบอลรายการลีกอาชีพที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้จัดขึ้น หรือให้การรับรองทุกรายการไปตลอดชีวิต จองตั๋วรถไฟแบบใหม่ ชาวเน็ตเป็นงง ยากไปไหน จากเพจ Facebook ทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ได้ออกมาโพสต์หลักเกณฑ์การจองตั๋วล่วงหน้านะครับ ที่เริ่มให้บริการวันที่ 20 พฤศจิกายนเป็นต้นไป จนเกิดเป็นกระแสในโลกออนไลน์นะครับ จนทำเอาชาวเน็ตต่างก็กังวล ว่าการจองตั๋วล่วงหน้าดังกล่าว อาจสร้างความยุ่งยากให้กับประชาชน และทำให้ผู้ที่เดินทางระยะสั้น ไม่สามารถจองที่นั่งรถไฟชั้นดีที่สุดได้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับก็มีชาวเน็ตบางส่วนที่เห็นต่าง เพราะนี่เป็นระเบียบเก่าที่เคยถูกใช้มาก่อนแล้ว และเนื่องจากเป็นขบวนรถไฟที่วิ่งทางยาว ควรจะสงวนสิทธิ์ที่นั่งให้กับผู้ที่เดินทางในระยะไกล ได้จองล่วงหน้านานกว่า ส่วนผู้ที่เดินทางในระยะสั้นก็ควรไปขึ้นขบวนรถไฟที่วิ่งในระยะสั้นแทนไฟไหม้รถแต่แก้วเก็บความเย็นกลับไม่เป็นอะไรแถมบริษัทยังซื้อรถคันใหม่ให้อีกด้วยโอ้โหโชคดีจริงๆ ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับได้โพสต์วิดีโอสภาพรถของเธอที่เผาไหม้จนหมดสภาพแต่ท่ามกลางซากต่างๆแก้วเก็บความเย็นยี่ห้อสแตนลีย์ของเธอนะครับกลับไม่เป็นอะไรเลย แถมยังมีน้ำแข็งอยู่ข้างในอีกด้วยก่อนที่ทางด้านประธานของบริษัทแก้วเก็บความเย็นดังกล่าวนะครับจะออกมาโพสต์คลิปวิดีโอต่อจากคลิปของเธอนะครับเขาได้เห็นคลิปนี้แล้วและทางบริษัทจะซื้อรถใหม่แทนรถเก่าให้กับเธอพร้อมกับมอบแก้วสแตนลีย์อันใหม่ให้อีกด้วยทั้งนี้นะครับหลังจากประธานบริษัทได้ออกมาโพสต์คลิปดังกล่าวชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้นะครับต่างก็ออกมาสนับสนุนกันยกใหญ่เลยทีเดียว พร้อมกับบอกด้วยนะครับว่าจะไปช่วยอุดหนุนแก้วแบรนด์นี้กันอีกด้วยนะครับโอ้โห สาวสร้างสถิติทำวิกผมยาวที่สุดในโลกเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ Guinness World Record ได้ออกมาประกาศผลรับรองสถิติโลกว่า นางสาวเฮเลนวิลเลียมหญิงสาวไนจีเรีย ได้เป็นเจ้าของสถิติวิกผมแบบทำมือที่มีความยาวที่สุดในโลกโดยความยาวถึง 351.28 เมตรโดยเธอนะครับได้ใช้เวลานานถึง 11 วัน และใช้เงินไปเกือบ 2 ล้านไนราหรือตีเป็นเงินไทยนะครับ 88,000 บาท ซึ่งเธอได้นำผลงานวิกชิ้นนี้นะครับไปวางแสดงที่ลู่วิ่งของสนามกีฬาในกรุงลากอสเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของ Guinness World Record มาร่วมกันเป็นพยานในการตรวจสอบผลและวัดความยาวทั้งนี้นะครับตามรายงานระบุว่าวิกผมของแฮร์พีชนี้ ได้ใช้เส้นผมธรรมชาติ 1,000 มัดสเปรย์ฉีดผม 12 กระบอกกาวติดผม 35 หลอดและกิ๊บติดผมมากถึง 6,250 อัน ชาวโรฮิงญาหลายร้อยคนล่องเรือมาขึ้นฝั่งที่อินโดนีเซียภายในวันเดียว เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาตินะครับได้รายงานว่าพบเรือโดยสาร3ลำที่มีชาวโรฮิงญาโดยสารมาอย่างแออัดมาขึ้นฝั่งที่ชายหาด3แห่งของเกาะสุมาตราที่ประเทศอินโดนีเซียโดยเรือลำใหญ่ที่สุดนะครับซึ่งมีผู้โดยสาร256คน จากจำนวนดังกล่าวนะครับ110คนเป็นผู้หญิง และอีก60คนเป็นเด็กซึ่งในตอนนี้ชาวโรฮิงญาทุกคนได้อาศัยที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวแล้วทั้งนี้นะครับทางด้านอินโดนีเซียถือว่าชาวโรฮิงญานั้นนะครับไม่ใช่พลเมืองจึงไม่สามารถให้อยู่อาศัยระยะยาวในประเทศได้ แม้การให้ความช่วยเหลือผู้ลี้ภัยจะเป็นเหตุผลด้านมนุษยธรรมก็ตามแต่กลุ่มคนเหล่านี้ก็มีสถานะเป็นผู้อพยพผิดกฎหมายตามกฎหมายของประเทศอินโดนีเซียเช่นกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand